10 ครั้งนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับพลอยเงินทอเมืองเสมาครับนายรัตนชาติชัยชนะ นักชกจากนครราชสีมาครับ หัวหน้าคณะผู้จัดการก็คุณแก๊ปทอเมืองเสมา มีโกบิวครับโกบิวทอเมืองเสมาให้การสนับสนุนครับ ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทอเมืองเสมาครับนักชกในดวงใจแหมชื่นชอบยอดมวยครับขุนเข่าริมโขงเพชรบุญชู FA Group นะครับ น้ำเงินเขาก็บอกเขาก็มวยเข่าวงในเหนียวหนึบเหมือนกันครับ50 ครั้งชนะ 40 แล้วก็แพ้ 10 ครั้งครับโอ้โหวันนี้ เล้าใจเลยครับต้องขอบคุณด้วยนะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดบริหารงานโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์พร้อมด้วยทาง CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์ท่านประธานคณะกรรมการบริหารพร้อมด้วยท่าน
ถูกครับพี่บอล
ครับโอ้นี่ครับมากำปั้นกำปั้นกำปั้นโอ้โหดู ขวางแล้วฟันศอกไปด้วยเบนด้า500ยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์และรางวัลจากแอนตาซินเหมือนเดิมครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยครับแอนตาซินมีรางวัลมอบให้ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางนี่รับไปถึง 30,000 บาทด้วยกันครับและกรณีที่เกิดแผลแตกแอนตาซินก็จะมอบสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลโอ้ยนี่ครับโอ้ยมาตอนนี้เข้าเบรกโอ้โหดู ครับดูครับโอ้โหโก่งแทงโก่งแทงนึกว่าเอกชุมพรไม่ใช่ครับ เป็นกังปีน้อย
แทงทีไรนึกถึงผมทุกที
มวยเข่าครับมวยเข่าชุมพรโอ้โหนี่ครับผู้ชนะของเรากังปีน้อยศิษย์ออสพิบูลโอ้โหยก2คุณเอกมากดเอาอยู่เลยครับมาผ่านไป31วินาทีของยกที่2โอ้นี่ครับเข้าไปขอโทษขอโพยเพื่อนเลยครับโอ้โห มาจังหวะสู้ในกันแล้วครับแล้วก็เหลี่ยมครับเจ้ากังปีน้อยจับได้ดีกว่าครับ โอ้โหนี่ครับ แล้วพอพลาด มาพลาดโอ้โหเสียการป้องกันตัวแล้วก็นี่ครับคุณหมอจิรศักดิ์ปุภาชาติก็ขึ้นไปดูอาการของฝ่ายน้ำเงินเจ้าพลอยเงินครับ จบเร็วไปหน่อยครับโอ้โหเดี๋ยวเราดูครับจังหวะไฮไลท์เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ นี่ครับเดินเปิดเกมก่อนด้วยครับพลอยเงิน โอ้โหแล้วก็นี่ครับนี่ครับกำปั้นหมัดนี่ครับโอ้โหหมัดกับเข่าบวกแลกกันแต่ว่าเข่ามันถึงก่อนครับ โอ้โหแล้วดูครับมาพอได้จังหวะดูแกเสียบดูแกแทง โอ้โหดู มา นี่ครับ ดูครับดูอีกมุมหนึ่ง ยกเสียบโอ้โหดู นี่ครับแทบจะตีเข้ายอดหน้าเลยครับ นี่ครับ อาจารย์ธีรวุฒิมานี่ครับเซฟนัก
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่พรายทีวี